มาธันวาเล่นอะไร ธันวาเล่นอะไรน้องเกล น้องน้องเอาน้ำที่ไหนมาคะ กินน้ำรอน้ำใส่แก้วใช่ไหม อ๋อเอาน้ำเปล่าใช่ไหมที่เลอะหัวน้องอ๋อแม่นึกว่าน้ำอะไร <laughs> ธันวา ทำไมเล่นแบบนี้ล่ะลูก เปียกหมดเลยแล้วดูน่ะเอาที่แต่งหน้าน่ะที่ปัดแก้มมาปัดทำไม Oh my god Oh no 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 ไม่ทำครับ ไม่ทำนะไม่ขอคืนนะครับ ไม่ขอ ธันวาหนูเล่นไม่ได้หนูเล่นไม่ได้ครับมันไม่ได้ครับอันนี้เอาไว้ปัดแก้มแล้วมันจะเป็นสีติดอะลูก ไม่ขอนะครับนะคนเก่งไม่ขอลูกไม่ขอ ขอนิดนึง มา ขอหน่อย อ๋อปัดมือแม่ ไม่ได้ธันวาหนูเล่นไม่ได้ เร็วเร็วเร็วดูดูหน้าน้ำเปียกหมดเลย ไปเช็ดกันเร็วไปมาคุณแม่ขอครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอโทษครับด้วยขอโทษครับธันวาจะไม่เล่นแล้วครับ โอเคเก่งมากครับไปไปล้างกัน